เหมือนกันกับเฮาได้กลับบ้าน เหมือนกันกับเฮาได้กลับบ้าน เป็นตัวของตัวเองที่สุด ครูฐาปนีก็เริ่มการแต่งเนื้อแต่งตัวก็เริ่มบ่อยากตัดเสื้อผ้า ซึ่งเหตุการณ์ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามครูฐาปนีทางช่องยูทูบ ธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ หรือเฟซบุ๊ก ฐาปนี บุราไก่เป็นภาษาอังกฤษ หรือช่องเพจธรรมะโลกุตระจากพระโอษฐ์ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่พี่น้องติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องคะ ความทุกข์มีมหาศาล มีมหาศาลค่ะ มันบ่แม่นแต่เรื่องหนึ่งเรื่องเดียว ความทุกข์ที่ครูฐาปนีเว้าถึงนี้ ความทุกข์นี้บ่แม่นทุกข์เงินทุกข์ทองค่ะพี่น้อง ทุกข์เงินทุกข์ทองเฮาสามารถใช้กำลังแลกมาซึ่งเงินทอง เอาแรงงานเฮาไปแลกเงินแลกทองมา หรือบ่มีอีหลี ทุกข์อีหลีอหลอ เช่นว่ามันเกิดเข้าตาจน ยืมพี่ยืมน้อง ยืมเพื่อนยืมฝูง มาแก้ขัดได้ แต่ทุกข์ที่ครูฐาปนีจะมาเว้าให้ฟังนี่ คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจนะคะ ซึ่งทุกข์ตัวนี้เอิ้นว่าทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ทุกข์ที่ครูฐาปนีจะมาเว้านี่คือทุกข์อริยสัจ ทุกข์อริยสัจเนี่ย เฮาต้องได้ฟังธรรมจากสัตบุรุษ หรือผู้ที่เป็นสยังอภิญญาเท่านั้น เฮาจั่งสิฮู้ว่านี่คือความทุกข์ มื้อนี้ครูฐาปนีจะมาเว้าทุกข์อริยสัจที่เกิดจากการใส่เสื้อผ้าหลายโตหลายชุด แต่ก่อนครูฐาปนีก็มีความรู้สึก แต่ก่อนบ่ทันได้ปฏิบัติธรรมนะคะ ก่อนหน้านั้น มีความรู้สึก เป็นบ่ได้แตกต่างจากพี่น้องคู่ผู้คู่คนหรอกค่ะ สมัยนิยมเขามักกระโปรงยาว ครูฐาปนีก็ไปตัดกระโปรงยาว เขานิยมกระโปรงสั้น ครูฐาปนีก็ตัดกระโปรงสั้นเป็นชุดตามแมกกาซีนที่เขาว่ามา ตามฮิตตามสมัย ครูฐาปนีก็ตัดมาก็ใส่คือกัน แต่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจตลอดเวลา เป็นหยังเฮาคือใส่บ่นาน ความคิดของครูฐาปนีเนาะค่ะ เป็นหยังคือใส่เสื้อผ้าได้ชุดนี้บ่นาน ใส่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เบื่อ เบื่อก็ต้องเวียนกลับไปเบิ่ง เปลี่ยนเป็นชุดใหม่อีก ก็เบื่ออีก ตัวนั้นอีกก็เบื่ออีก มีความรู้สึกเบื่อเสื้อเบื่อผ้า เป็นหยังคือใส่บ่ได้นาน อยากใส่ชุดนี้ ก็พยายามหาชุดที่สามารถใส่ได้นาน ก็หาบ่ได้ค่ะพี่น้อง พอครูฐาปนีได้ไปฟังธรรมโลกุตระ ธรรมะโลกุตระจากสมณโพธิรักษ์ ที่เพิ่นเป็นสยังอภิญญา เพิ่นเว้าเรื่องการแต่งกาย เป็นศีลข้อ 3 การแต่งกายเป็นกามข้อหนึ่ง ครูฐาปนีก็ไปฟังธรรม พอไปฟังแล้ว โอ้ย พี่น้องคะ มันเหมือนกันกับเฮาได้กลับบ้าน เหมือนกันกับเฮาได้กลับบ้าน เป็นตัวของตัวเองที่สุด ครูฐาปนีก็เริ่มการแต่งเนื้อแต่งตัวก็เริ่มบ่อยากตัดเสื้อผ้า ซึ่งเหตุการณ์ตัวนี้นะคะ ครูฐาปนีจะบอกให้ฟัง ตอนนั้นยังบ่ทันได้รู้จักธรรมะ ก็ไปมัดๆ แมวๆ นี่ล่ะ หมู่ว่าก็ไปนำเพิ่น วัดนั่นวัดนี่ก็ไปนำเพิ่น พอไปแล้วมันก็บ่โดนใจนะคะ เพิ่นบ่บอกว่าให้เฮ็ดจั่งใดวิธีลดละ ทีนี้ครูฐาปนีก็เลยไปตัดชุดค่ะพี่น้อง ตัดชุดมาพร้อมกันสี่ชุด เป็นชุดที่อยู่สมัยนิยม อุ้ย แบบงาม มักงาม มักหลายงาม ก็ใส่ไป หาก็ใส่ได้ชุดแรกค่ะพี่น้อง ชุดที่สองบ่ทันได้ไปหยิบซ้ำ ก็ไปฟังธรรมพอดี ไปพ้อธรรมะ ครูฐาปนีก็เอาชุดตัวนั้นให้เขาเจ้าไปเลย ชุดในตู้ ครูฐาปนีก็เริ่มเอาออก เริ่มเอาออกบริจาคค่ะ ให้ผู้ที่เพิ่นต้องการใส่ไป ก็เหลือไว้อยู่บ่กี่ชุดนะคะ ตามชีวิตของข้าราชการ ครูฐาปนีก็เหลือไว้บ่กี่ชุดหรอก ก็จะมีชุดสีกากี วันจันทร์ วันอังคารใส่ชุดธรรมดา วันพุธใส่ชุดธรรมดา พฤหัสใส่ชุดกากี วันศุกร์ก็ใส่ชุดผ้าไทย สมัยกี้เพิ่นบ่ได้กำหนดนะคะ ว่าเสื้อหยังเสื้อหยัง ก็ตัดมาก็จ่งไว้ก็ใส่ไปนะคะ แต่ก็ยังมีความละอาย เอ๊ะ หมู่เพิ่นสิว่าจั่งใด เอ้า เฮาชุดก็มีแต่ชุดเก่าๆ มันโดนไปมันก็สีมันก็ซีดนะคะพี่น้อง แต่ครูฐาปนีก็ยังเอิ้นว่าโลกธรรมอยู่ ก็ยังบ่ได้เก่งปานนั้น แต่ก็เสื้อผ้าก็เริ่มบริจาคทานออกไป ทานออกไป ทานออกไป พี่น้องคะ ความทุกข์ที่เกิดตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ย ครูฐาปนีตื่นรู้จากสมณโพธิรักษ์ ครูฐาปนีมาเว้าให้ฟังนะคะ มันเป็นความทุกข์ ก็เอิ้นว่าทุกข์อริยสัจนะ คนเฮาเกิดมาค่ะพี่น้อง เกิดมาบนความทุกข์ค่ะ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ และทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คนที่จะเอาความทุกข์ที่ดับไปจากพี่จากน้อง จากจิตจากใจของเฮา ก็คือโตเฮาเท่านั้นค่ะ บ่มีผู้อื่นที่สามารถเอาธรรมะ เอาความทุกข์ออกจากจิตจากใจเฮาได้ นอกจากโตเฮาเองค่ะ ครูฐาปนีค่ะ